ปูเสื่อมาปู คือมาพักผ่อนหย่อนใจจ้ะ ไปกินกล้วยก่อน วันนี้ไม่ได้มาช็อปจ่ายจ้ะช็อปแค่ของ อยากกินผักแบบ เลิกงานแล้วจ้าเพื่อนๆจ้ะวันนี้อากาศดีตามเคยจ้ะ วันนี้จะพา เพื่อนๆเลาะอีกแล้วจ้ะซื้อกับข้าวเนาะ ไม่ได้ช็อปเยอะจ้ะ ซื้อกับข้าวสัก 2-3 อย่างจ้ะวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังทำงานอยู่ อากาศวันนี้ค่อนข้างมีแดดจ้ะเพื่อนๆนะดูบรรยากาศรอบๆจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังโรงแรมจ้ะ วันนี้น่าจะประมาณ 15-20 องศาไม่น่าจะถึง 20 องศานะ ประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ 15-16 องศานี่แหละจ้ะแต่ว่าฝนไม่ตก ก็ถือว่าโออยู่จ้ะ อันนี้ก็จะเดิน ไปซื้อกับข้าวที่เก่าเวลาเดิมจ้ะ ดูรถราเยอะแยะเลยช่วงเย็นๆตอนนี้ก็เวลา 4 โมงกว่าเลิกก่อนเวลา 10 นาทีจ้ะ นะ ไม่อยากจะอยู่เนาะอยากจะ ช่วงบรรยากาศดีๆก็อยากจะรีบ เสร็จรีบกลับจ้ะ เพราะอากาศดีมีน้อยที่นี่ อันนี้ก็ภายในโรงเรียน สอนภาษาจ้ะ ดูดอกไม้หัวโล้น เพื่อนๆสวยนะเหมือนดอกไม้หัวโล้นบ้านเราเลยจ้ะ โรงเรียนสอนภาษานี่ก็จะเป็น สอนพวกภาษาอังกฤษพวก ทำเกี่ยวกับสวนพวกอะไรเนาะ เราก็เรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ ก็เรียนแต่ก่อนนี่ก็เรียนแค่ชั่วโมงละครั้ง ไปชั่วโมง2 ชั่วโมงต่ออาทิตย์หนึ่งจ้ะ คิดว่าเราจะกลับมาเรียนต่อ ไม่อยากจะเข้าร้านตอนเย็นๆเลย คนมันเยอะมาก แล้วก็ของที่เราแบบต้องการมันก็ไม่มีจ้ะเพื่อนๆแต่เราก็จะซื้อแค่ของที่จำเป็นจ้ะ วันนี้จะเดินกลับบ้านอีกแล้ว ตอนเย็นๆรถมันเยอะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดิน ไม่ได้มานานมากเลยนะเนี่ย ดูอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดจ้ะ เขาทำอะไร เขาก็ทำที่จอดจักรยาน จอดรถเข็น ที่จอดรถเข็นแล้วตรงนี้ทำอะไร คนเลื่อนประตูมาตรงนี้อีก ไม่ได้มานานปกติเราก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆส่วนมากไม่ค่อยได้มาช็อปใหญ่เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะ ซื้อของ มันลดราคา อันนี้เป็นพลัมจ้ะเพื่อนๆนะแต่เปรี้ยวนะเพื่อนนะ นี่จ้ะ แถวนี้มีแต่พวกลูกพลัม จะซื้อกาแฟไป คิดไม่ออกว่าวันนี้จะกินอะไรดีเนาะ แอปเปิ้ล เหลือเชื่อเลยว่าอะไรก็ขายดีไปหมดจ้ะผลไม้ไม่เห็นมีอะไรดูเบาบางมากเลย มีแต่พวกองุ่นกับนั่นแต่เราไม่เอาจ้ะ ผลไม้มีกล้วยกินกล้วยก่อน วันนี้ไม่ได้มาช็อปจ่ายจ้ะช็อปแค่ของ อยากกินผักอะดู ช็อปเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆสรุปแล้วเราก็ได้ซื้อถุง เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีถุงให้นะ ทุกวันนี้เวลามาช็อปของก็ต้องซื้อถุงเองจ้ะ ซื้อถุงหรือไม่ก็เอาถุงมาเองเนาะแต่เราวันนี้ไม่ได้เอาถุงมาตั้งใจว่าจะมาซื้อแค่ 2-3 อย่าง เดินกลับบ้าน บรรยากาศดีมากเลยจ้ะตรงนี้เขาทำหมอนทำที่นอน นะเป็น โรงงานเล็กๆจ้ะเป็น โรงงานของ Family ของไม่กี่ชิ้นจะเพื่อนๆหมดไป20 ยูโร เยอะมาก ชิ้นนอน นี่จ้ะเพื่อนๆคนที่อพยพเข้ามาอยู่ในนี่จ้ะ เห็นไหมทั้งนั้นเลยนะ แต่ก่อนเราจะมาสมัครงานในโรงแรมนี้จ้ะแต่ว่า โรงแรมนี้ก็คือเป็น โรงแรม4 สตาร์เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆเราก็จะ ให้คนที่ อพยพเข้ามาพักเนาะเห็นว่าจะให้ย้ายออกตอน น่าจะเป็นเดือนหน้าจะเห็นก็บ่นๆคนที่ทำงานของเราเขาก็พักอยู่ในโรงแรมนี้จ้ะ สะดวกสบายไม่ต้องเสียค่าเช่า ฟรีทุกอย่างจ้ะเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลย เราก็เลยว่า ทำไมเราต้องมาทำงานที่นี่ ตอนแรกว่าจะเดินเราไปกลับไปในเมืองคืนเนาะแต่ว่าเราเดินเข้าไปนี่เห็นอากาศดีจ้ะ เราเดินเข้าไปใน Westport House ดูเยอะแยะเลย ไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงกับคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงนะเพื่อนๆแบบผู้ชายก็มีแบบกำลังที่จะช่วย ชาติบ้านเมืองเขาก็มีเขาพากันแถวนี้ก็พากัน นั่นเนาะ พากันบ่นว่าทำไม ผู้ชายอายุ18 19หรือประมาณ20-30 ปีเขาก็พากันมา อยู่ ที่นี่ก็เป็นสถานที่เดียวกันจ้ะกับโรงแรมที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย เป็นบริเวณเดียวกันเจ้าของเดียวกัน เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาแบบค่อนข้างรวยมากแล้วเขาก็มี ร้าน อยู่ในเมืองด้วยจ้ะ นะเดินชมบรรยากาศด้วยกันจ้าเพื่อนๆ ดูสิน่าจะมีคนเข้าไปหาเห็ดข้างใน นานมากเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆยังไม่ได้เดินมาตั้งแต่ฝนตกเป็นเดือนๆเราจะไม่ได้เดินมาอันนี้ก็จะเดินออกกำลังกายสักหน่อยเนาะ ถือข้าวของพลุงพลังด้วยจ้ะ นี่ก็ จะให้แฟนมารับ ข้างในนี้เนาะ ดีกว่าเราเดินเข้าไปในเมืองคืนแล้วก็แบบรถมันติดเยอะติดมากจ้ะ จะไม่ย้อนกลับไป แล้วก็เดินถือโอกาสเดินออกกำลังกายด้วยจ้ะ วันนี้สรุปแล้วก็ตัวเองได้ซื้อเนื้อจ้ะ เนื้ออยากกินเนื้อสเต็ก เอามา ทำเป็นน้ำตกเนาะ เป็นอาหารเย็นจ้ะพรุ่งนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิม ทำอีกวันหนึ่ง บรรยากาศดีดีจ้ะ ไม่แน่ใจว่าก็เปิดหรือยัง อยากจะเดินไปฝั่งนู้นแต่ว่า สงสัยยังไม่เปิดจ้ะ แต่ว่าเขาก็เปิดบ้านให้เข้าไปชมนะ ต้องเสียค่าเช่าเขา น่ายังไม่เปิด เพราะว่าแต่ก่อนในป่าที่ฝั่งนู้นเราสามารถที่จะเดินไปได้จ้ะ คนที่นั่งนั่งนอนนอนนี่ไม่ใช่คนที่เข้ามาพักค่ะเพื่อนๆ คนนี้ พวกนี้เป็นคนที่อพยพทั้งนั้นเลยจ้ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานเนาะ เขาก็จะอากาศดีเขาก็จะมา ปูเสื่อมาปู คือมาพักผ่อนหย่อนใจจ้ะ
Are you going to have a sleepover at our house?
เราไม่เคยเจอคนเยอะแยะขนาดนี้ที่ในเขตนี้เลยจ้ะ เยอะมาก ช่วงนี้มัน ยัง ประมาณ5 โมงเนาะ เพราะว่าเขามีเกม ให้เล่นจ้ะไม่แต่เราก็ต้องเสียเงินซื้อบัตร ข้างในนี่ก็เป็นที่จอด